ว้าวพี่น้องเอ้ย สัตหีบเราฝนตกกันอีกแล้วนะ ตอนนี้ก็ยังตกปล่อยๆกันอยู่นะแต่ว่าตอนนี้ เห็นไหมวิวสวยๆที่แฟลต 6ของน้าเล็กเนี่ย ได้เห็นอะไรด้วย เห็นไหม รุ้งกินน้ำสวยงามมากๆเลย แสงอาทิตย์มาจากฝั่งทิศตะวันตกนะ สะท้อนมาดูมาโดน มุมตึกตรงนี้นะ แล้วก็จะมีรุ้งกินน้ำด้วยสวยงามมากๆนี่เห็นไหมฮะ สวยจริงๆฮะ พามาชมบรรยากาศสวยๆแบบนี้ หาดูได้ยากนะครับ โอ้โหมุมนี้ก็สวยงามอีกมุมหนึ่งฮะนะ เนี่ย น้าเล็กพามาชมรุ้งกินน้ำอีกมุมหนึ่งสวยๆนะ บรรยากาศยามเย็นๆเนี่ย หลังจากที่ ฝนตก ตกหนักอีกแล้วฮะสัตหีบเราตกกันตลอดฮะ หลายวันติดแล้ว เนี่ย รุ้งกินน้ำสวยๆนะเก็บมาฝากกันโอ้โหพี่น้องรุ้งกินน้ำสองวงเลย สวยงามมากๆเลยฮะนะ นี่ฮะ เคยเห็นกันหรือเปล่า รุ้งกินน้ำสวยๆอยู่พร้อมกันสองวงเลยฮะ นี่ สวยงามมากๆ โอ้โหมาดูมุมนี้ก็สวยงามอีกมุมหนึ่งเหมือนกันฮะนะ เนี่ย เห็นมีสองวงฮะ วงล่างชัดเจนนะแต่วงข้างบนจางๆฮะ นี่ สวยงามฮะฝั่งนี้เห็นอยู่ สวยจริงๆฮะ